อ่ะสวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ข่อยมาสวยพี่น้องเอ้ย ข่อยพาลูกข่อยอนามัยเฮือน ฮื้อผ้าห่มฮื้ออีหยังทางห้องนั่นห้องนี่ห้องนู่น ทำความสะอาดเฮือน เอามาซักซักผ้าซักแพร แต่เช้าคนนี้ยังพันแล้ว แล้วก็พากันหิวข้าวสิเฮ็ดกับข้าวกินก่อน
ถ้าใบกะเพรา ใบกะเพราใหญ่เลยนะจาง
เออนี่อันนี้แม่พัดให้เจ้ากับน้องเด้อ ลุงแม่สิเฮ็ดอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเจ้าผู้ที่อาบน้ำแล้วเด้อจะไปอาบน้ำก่อนไป ไป อาบแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วแม่พัดไว้ให้ นี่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 ของเจ้ากับเอื้อยนี่ แม่พัดของเจ้าก่อน อย่าหายลูก อย่างอแงเด้อป้ามาเบิ่งแม่นี่ได้ใส่ชุดอันนี้นี่ ได้ใส่ชุดหล่อชุดกินแต่เกิดบ่ใส่แม่ใส่ให้แล้วก็ถอดออกแม่ใส่ให้แล้วก็ถอดออก ทั้งนั่งลุงคนเตรียมเครื่องปรุงไว้แล้ว อย่าเข้าใกล้ลูก กินแบบอาหารเร่งด่วนก่อนเด้อ ของลูกสาวลูกชายผัดกะเพราหมู เสือข่อยมันขึ้นมาอยู่ทางนี้ค่ะ เสือนี่มันอมคอข่อยก็ว่า ข่อยน่ะ ผัดใส่ผัก มาซ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทันแล้ว หิวข้าว พาลูกกินข้าวก่อนบ่ได้ดอก น้องลุงก็ท้องห้องจอกจอก แม่ก็ท้องห้องจอกจอกอีแม่ก็ห้องจอกจอกคือกัน เนาะแม่เนาะ ให้เด็กๆกินก่อนก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็จังสิพัดกินน้ำหลัง พัดให้ลูกกินก่อน ลูกข่อยสองคนหิวแล้ว ยังอันนี้อันนี้ หมอเขาใช่ปะ ป้าป้าป้าแม่ป้อนข้าวก่อน คนละเครื่องอะเอ้ยมึงหนัง เอามานี่เอ้ยมากินข้าวกินก่อน กินก่อนเอ้ยเลยลูกคอยเอามากินมานั่งพี่ นั่งทางพี่นั่งทางพี่ เอฟ ซี จังเห็น มานั่งทางพี่ เอฟ ซี จังเห็นนี่ อืม แบ่งเอาเด้อ โอ้ยอันนี้ก็กระเด้งโต๊ะนี่ก็ดี อ่อนลูกก่อนได้ เองกินเองเองหิวบ่ลูก กินก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่พัดเอาแม่ใส่หมกเพชรพัดเอาใหม่ บอกหลายหิวข้าวแห้งแม่ป้อนเอาเนาะ เนาะ อืม อืมเก่ง กินผัดกะเพราหมูกับเอื้อย หิวแห้งโอ้ลูกไป คือกินแบบนั้น ใส่ข้าวอ้าปากกว้างๆ อืมเออ ป้ามือนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮะ ข้าเห็ดหยังล่ะบัดนี้ เอาเมียวกิน อาปาก อาปาก เอาข้าวใส่มัน อ้ำก่อน อ้ำบ่ หวานมันบ่อ้ำมันให้กินได้ ให้กินได้ แม่เฮ็ดให้มันเปื้อนมือ ทันใจบ่ สุดแม่เฟิร์นเพิ่นซื้อให้ได้นี่ได้ รอบ่พี่น้อง รอบ่ ซักผ้าอยู่วุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย ซักตัวนี้หาคำพุ่นละนี่ ซักผ้าหาหกผืนพุ่น ซักทีเดียวหมดเลย นี่ก็ซักผ้าให้ลูกอันนั้นอันนั้น ลูกชายคอยพื้นหัน อันนั้นของแม่หมอน แม่หมอนนำมาให้คอยซักเมื่อวาน ซักกลางคืนเลย เวลาจะพับ ลงมาส่งเรา อืมเก่งเอ้ยเก่งอะลีอันนี้ บักหลาเก่งอะลีเดี๋ยวเอ้ยอาบน้ำแล้วเลย เดี๋ยวแม่จงให้อยู่ดอกลูกเอ้ย อย่าป้อนน้องก็น้องหิวแห้งแล้ว กินพร้อมกันบ่ได้ ให้น้องกินก่อน น้องอดบ่ได้แล้วน้องหิวแห้ง อุ้ยฮ้อนฮ้อนเห็นบ่ ฮ้อนของเจ้าของฟ้าว จะฟ้าวโพดลูก อืมอ่ะ อืมคนเก่งอีแม่ กินหอดใบกะเพราผู้ใด กินหอดใบกะเพราผู้ใดแม่ เบิดได้แม่ผักพัดใหม่เนาะเอาบักหลากินซะ เอา เนี่ย นี่แม่พัดให้เอื้อยใหม่ก็ได้นี่ คันเอื้อยมันบ่อิ่ม หมูเขาเป็นคันซามให้ซื้อมาไว้ ไม่ต้องย่านเด้อบ่ต้องย่านหิวเด้อ อืมนี่ ข้าวกับผัดกะเพราหมู กินหมูแล้วก็กินนมพ่อคนซื้อนมมาให้เด้เมื่อคืนนี่ค่ะ ซื้อนมกับขนมกับลูกชิ้นบ่ ว่าแปลกเลยเอ๊ะอีพ่อเดี๋ยวนี้เป็นยังเนาะคือบ่อยู่เฮือนค่ะ มามาแล้วก็ไปไปไปแล้วก็มามา เอาแม่สงสัยอยู่บ่ อือว่าซั่น เออว่ะ สงสัยอยู่บ่ลูก อันนี้อ่ะ อ้ำเร็ว อ้ำอ่ะ อ้ำ อืม โอ้ยเก่งอะไรกินข้าวหลายเติบโอ้ยพัดให้เอื้อยเพิ่นใหม่ก่อน เอื้อยเพิ่นบ่อิ่มแน่นอน พัดให้ใหม่ บ่ยาก ให้แม่สิกินหลาย มาแล้ว เดี๋ยวแม่พัดให้ใหม่ก็ได้ลูกขันจะบ่อิ่ม น้องกินหลายหั้นนะ เนาะ จะซอยถ่าเร็วซอยขายนี่แม่อันพัดให้ใหม่ไป แม่พัดให้ข้าวเดียว แป๊บเดียวลูกพัดเอานะ อันนี้ให้น้องกินซะ แม่เบิ่งลักษณะแล้วไปตับน้องไปตะกินเบิดอยู่นี่ หมูเขาเป็นคันซามอยู่บ่ต้องห่วง
มันมัน
ผู้ที่ซอยเผื่อแม่เลยนะ หรือจะหิวแห้งแล้ว หิวแห้งแล้วก็มากินตัวนี้เลยซะ ตักเข่ามา หาแล้วจะหักซอยไว้ให้แม่น้อย แม่บอกเลยเด้ว่าให้ซอยหลายๆน้อง น้องกินหลาย ซอยหลายๆแม่พัดข้าวเดียว เห็ดยังกันน้อยๆ น้องอิ่มก่อนแม่พัดให้ข้าวเดียวแม่ซอยเอง
เจ้า
มื้อเช้านี้น้องก็บ่ทันละกิน บ่กิน แม่สิใส่น้ำซีอิ๊วเราบ่กินแม่ว่าสิห้องท้องให้เรา ไปล้าง แม่ก็บ่คิดว่าน้องสิกินหลายปานนี้ ถ้าบ่อิ่มได้แม่พัดให้ใหม่เด้อ แม่บอก อ่ะ อ้ามแล้ว โอ้กินข้าวจนเบิดจาน เอา แสดงว่าน้องแซ่บด้วยนะ แซ่บเนาะ แซ่บบ่ลูก แสดงว่าน้องแซ่บเอ้า อิ่มแล้วหรือได้ได เอ้าอ้ำกินให้เบิดนี่ยังน้อยเดียวนี่ อืม เรากินให้มันอิ่มแม่สิไปพัด กินคือกันแม่ก็หิวคือกัน เอาให้ซุมเจ้ากินก่อน เอาลูกอ่ะ อ้ำเลย เอา อืมคนเก่งโอ้ยเก่งอะไรนี่บักหลาน กินข้าวม่วนเอาม่วนเอาเก่งอะไรอัน อันไปคายเห็นยังไงวันนี้ลูก เอาแต่เข่าภาษาเอา บ่มีเดี๋ยวเข่า ส่งมาอีก เอาแต่เข่าสนะบ่เอาหมู หมูพอแล้ว เราบ่เอาเข่า อ่านี่ มีแต่เข่านี่เลย อืมโอ้เก่งนะดิอัน เข่าก็เพียงเอาหมูให้เอื้อยมึงซะ หมูให้เอื้อยเอา ห้องพ่อหมูแหละ อ่ะมาอยู่ทางหลังนี่อีกอะ อันนี้อ่ะ โอ้ยเหี่ยวไปละ มานั่งดีๆนะกินข้าวดีๆนะไม่ให้ได้จังไงนี่ อืม ตอนอารมณ์ดีนี่อย่าให้โมโห กินบ่ลูก นี่ไปพัดไปเลย ไปไปกินน้ำไปพอแล้ววันนี้สิอิ่มแล้วล่ะ กินน้ำเด้อ กินน้ำไปเมฆไป อืม ไปกินน้ำไป อิ่มละ ไปกินไปละ ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพัดหมูเพิ่มก่อน